อ่าเนาะมาเนาะเราจะมารีวิวเกมนักล้าเบาะแสคือเก่าเนาะเนาะก็ไปแล้วเนาะ ต่อจาก อี พี ห้ามาเป็น อี พี ที่หกเนาะ อ่าก็จะพาไปดินเลยเนาะ อ่า เราก็กดเอาผิด เพื่อ เพื่อจะได้นุ่งสุดเกราะปฏิเสธ ทหารว่าบ่บ่มีอ่า บ่มีก้อนทองเนาะ จากนั้นเราก็ มาหามนุษย์โตเกียว เราก็จะกดถือเนาะ ว่าให้มนุษย์โตเกียวพาไป จากนั้นเราก็สิเข้าประตูมิติที่ที่สองเนาะ เราก็จะใส่มนุษย์ตัวเขียวให้เอาเงินจ่ายให้เนาะ เพราะว่าเราบ่มีทองคำเนาะ เนาะจากนั้นก็ได้เดินเข้ามิติที่สองเลย เลยจบเลยเนาะ จบตอนที่หนึ่งเนาะ ไปตอนที่สองกับมิติที่สอง เนาะไปก็ย่างไปเนาะ ไปนักสืบก็ย่างตาม บัดนี้มีจระเข้เนาะมาตันทาง เราก็จะบัดนี้เราก็ จะใส่มนุษย์ตัวเขียว ต่อสู้กับแข ที่การปึ๊บปั๊ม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 มนุษย์ตัวเขียวเป็นผู้ชนะ ย่างไปต่อ อ่าบัดนี้ก็มาเจอกับอุปสรรคเนาะ ที่ข้ามน้ำเนาะ เราก็จะใส่ อ่าประเภท ของมนุษย์ตัวเขียวเนาะ เพื่อข้ามน้ำไป เนาะมนุษย์ตัวเขียวก็ได้ขี่แพมาเนาะ นักสืบก็ได้โดดขึ้นแพ ขี่ข้ามมาฝั่ง จากนั้นสอง อ่า ผัว ของ ผัวของเจกับ เจ้าหญิงเนาะก็ได้ชมวิวกันเนาะ จากนั้นอ่านักสืบก็มาถึงแล้วก็โทรหา เมียนายเจ เมียนาย โทรหานายเจเนาะ เพื่อมาตามเอาผัวไปซื้อ จบไป ตอน ที่สองเนาะนี่เป็นตอนสุดท้ายเนาะ อ่ะ ตอนสำคัญ เนาะจากนั้นนี่นายเจก็เห็นนายเจก็ตกใจย้านมังกรเนาะที่ว่าที่ในนี่อ่า เจ้าหญิงเป็นใส่มังกรมา เราก็จะใส่เกราะป้องกันเนาะ มังกรก็ได้กูเนาะใส่เกราะป้องกันนักสืบก็ได้เตะมังกรเบิดเลือดไปเนาะ อ่าเพิ่นเจ้าหญิงเพิ่นก็เพิ่มพลังขึ้นให้เนาะเราก็ใส่สองกันเพื่อมังกรสิเป่าไฟใส่ อ่า จากนั้นมนุษย์ตัวเขียวก็ได้ Jalad ชีวิตเนาะเพื่อจะขามังกร อานักสืบก็ได้ทำลายมังกรได้เนาะ เราก็จะถ่ายแฟ้มเนาะ เพราะว่าที่ในเอ่อเจ้าหญิงตัวนี้นี่เนาะเป็นคนตุ้ยเพิ่นปลอมเป็นคนผอมเนาะเพราะว่าเพิ่น คนเล่นเกมเพิ่นนี่เนาะแม่นคนตุ้ยเนาะเพิ่นปลอมมาเป็นคนผอมเพื่อมาดอกเอา ผัวของ ของอีนายเจเนาะ อ่านักสืบเราก็จะ ใส่ภาพถ่ายของเพิ่นเนาะเพิ่นก็กลายเป็นโตตุ้ยเพิ่นก็ อาหน้าอายเนาะเพิ่นก็แล่น ช่วยผัวอีนายเจรอดพ้น อ่าเกมของเจ้าหญิงเนาะ ที่พ้นน้ำมือจากอีนายตุ้ยเนาะอ่ะ เออจากนั้นทั้งกระเดียวในเกมนี่เนาะ อ่าใครถือใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยทุกท่านเนาะ ก่อนจะจบเกมเราขอชมเชยเนาะ เกมนี้ก็รีวิว อ่ามา ถึงเออเฮารีวิวมาถึง อี พี ที่หกเลยกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube เอ่อ ยูคลิก ช่อง Jalad saliya เนาะ YouTube ยูคลิกเนาะ เอาไปเบิ่งได้เนาะ อ่า จบ